โอ้โหไอตัวโอเมก้า3เนี่ยนะฮะโอเมก้า3เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับร่างกายเราเนี่ยต้องการแหล่งกรดไขมันจำเป็นเขาเรียกกรดไขมันจำเป็นมาจาก2แหล่งด้วยกันคือโอเมก้า6กับโอเมก้า3 ratio เนี่ยอัตราส่วนของไอโอเมก้า6ต่อโอเมก้า3โอเมก้า3โอเมก้า6เนี่ยนี่คือความต่างระดับกันคือว่า6ต่อ1เนี่ยเป็นความปกตินะฮะร่างกายรับได้ แต่ถ้าเกินมากกว่านี้ถ้ามันเกิน6ขึ้นไปเงี้ยคือการอักเสบครับมันทำให้เกิดการอักเสบไอโอเมก้า6เนี่ยมันมีอยู่ในธัญพืชมันอยู่ในน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอยซึ่งตรงเนี้ยโอเมก้า6สูงมากเลยน้ำมันพืชเนี่ยตัวหลักเอาโอเมก้า6เข้าร่างกายเกินความจำเป็นแล้วครับ ที่โอเมก้า3จากพืชโอเมก้า3จากปลา มันเป็นน้ำมันที่มันไวต่อความร้อนแสงและอากาศหมายความว่าถ้าโดนความร้อนแสงและอากาศ โอเมก้า3เนี่ย มันเสียครับ มันไม่มีผลเลยครับ เพราะฉะนั้นแหล่งที่จะมาเข้ามาในร่างกายเราจริงๆแล้วเนี่ย มันแทบจะผ่านทางครัวเรือนนี้ยากมากเลยเอามาทอดเอาปลามาทอดเราก็ไม่เหลือโอเมก้า3แล้วถ้าจะให้เหลือโอเมก้า3คือต้องนึ่งเพราะฉะนั้นโอเมก้า3เราต้องหาทานอยู่ประจำและเป็นประจำเลยสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิแล้วก็เป็นสะเก็ดเงินนะครับลดการอักเสบในร่างกายได้ดี